สวัสดีค่ะนะคะ กับการเตรียมงานนะคะ ยก ศาลาการเปรียญวัดนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาไว้จะก็มาหักทีหลังนะ
เนาะแมน
ว่าของเงิน ใบเงินพอป่ะดิ
เอาไปที่
พี่น้องเอ้ยนะคะเบิ่งอันนี้คือย่างเนาะคุณตา
นั่นต้นเงินต้นคำต้นเงินต้นทอง
ต้นเงินต้นคำต้นทองพี่น้องนะคะ
ต้น ทอง ต้นทองนะ
ดอกเทียน แม่นบ่จ๊ะดอกเทียนเนาะตาเนาะ
แมน แมน
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อจ้ะ นะคะ
ต้นทองต้นเทียน
ต้นทองต้นเทียนนะคะ
ต้นทองต้นเงินต้นเงินต้นทอง
ต้นเงินต้นทองพี่น้องนะคะ เตรียมบุญเตรียมงานกันเด้อจ้ามื้อนี้ค่ะเราก็สิเข้าไปซี่แล้วพี่น้องค่ะ นะคะถวายบายซี่มื้อนี้นะคะ ขึ้นถวายวันนี้นะคะพรุ่งนี้พิธี
มา ดีดี เราได้แล้วหมดแล้ว
นะคะ นี่แม่ใบสีเด้อพี่น้องนะคะ
เรานี่นำซุปไว้
แม่ใบสีคุณป้าบุญครอง
มีมองนี่ซุปทีนี้เรียกว่าเดี๋ยวไปสู่รถ
นะคะ เตรียม ถึงกลวยถึงอ้อยนะคะ กลวยอ้อยซอยปีพี่น้องนะคะ ใส่นี่ค่ะ อุปกรณ์การเตรียมนะคะ อาจารย์เพิ่นก็ นะคะ
ที่มันเป็นเรื่อง
เตรียม
นะ
หลุมเสาเอกเสาโทพี่น้องยกศาลาการเปรียญนำกันนะคะ วัดป่าคำวัดป่าบ้านทุ่งสีทองแม่นบ่จ๊ะตั้งชื่อใหม่ นะคะ วัดป่าบ้านทุ่งสีทองเนาะ
เป็นวัดป่าเป็นวัดแล้วบ่แม่นสำนักสงฆ์คือเก่าแล้ว
แม่ หมดแล้ว
นะคะ
สำนักสงฆ์อยู่ทางหน้า
สำนักสงฆ์เอาสิแยกกันตี
อ๋ออันนั้นมันคืออันนั้นก็ขึ้นสำนักสงฆ์อยู่แล้วสมมุตินะนี่เป็น
จ้ะ สำนักสงฆ์นะคะ พี่น้องตอนนี้เป็นขึ้น
อันนี้เป็นวัดเด้ป่ะเนี่ย
วัดแล้วนะคะ
เดี๋ยวสำนักสงฆ์ก็คือเก่าเด้
จ้ะวัด
เพราะว่าตรงนั้นก็มันเป็นที่ท่านะแล้วมันเป็นวัดบ่ได้
นะคะเตรียมบุญเตรียมงานกันจังสี่พี่น้องค่ะ
เดี๋ยวไม่รู้อย่างเงี้ยเลี้ยว
ค่ะ
ก็เลยเป็นสำนักสงฆ์ตัวนั้นนะตัวนี้สำนักสงฆ์
ไปข้างนี้ เลี้ยวข้างไป นี่คือนำมาทีแล้ว
นี่เป็นวัด
อ้าวงามก็แล้วล่ะ
อันนี้แม่นินค่ะพี่น้อง
มันบ่มีงานโลจะโทงพากันเฮ็ดนะ ก็เลยบ่เฮ็ดบ่เนี่ยไปเฮ็ดนางค่ายอยู่คนนึงนะค่ายดีเขาเจ้าเฮเข้าไปมันซื้อเอานั้นก็ละสองละสาม
นะคะดูบริเวณวัดนะคะคุณพ่อผู้ใหญ่พี่น้องค่ะ นี่คุณป้าติมจ้ะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง
อ้อมมันอ้อมมัน
นะคะ
มันจะได้ท่มดินขึ้นอีกไหมเนี่ย
เออโอ้ถ้ามีเงินก็
ว่าไปทุ่มแล้วเนาะ
หมดโซ่มันอยู่นำมันนี่ก็มันลงมาจัง
มันจะได้ท่มดินอีกไหมเนี่ย
บอกกล่าวพระแม่นางน้อยธรณี
ว่าคันบ่ท่มเหมือนกันโอ้ยหมดส้มให้ละแดงคือ ดีแต่มึงติ้มอยู่หันมาเป็น หมดส้ม
ต้องได้ทุ่มดิน สำเร็จสำเร็จพี่น้องคะนะคะบอกกล่าวพระเมนางน้อยธรณีนะคะ วันนี้เป็นวันเตรียมงานเตรียมบุญพี่น้องคะนี่เป็นคลองน้ำเก่านะคะ
มันเตรียมบุญ
คลองน้ำแต่ดั้งแต่เดิมพี่น้องนะคะ
กวางอยู่โก
บริเวณวัดโดยรอบอันนี้แม่สำเนาค่ะ นะคะวันนี้เรามา ตุ้มโฮมบุญนะคะ วันเตรียมงานพี่น้องคะ คุณพ่อผู้ใหญ่เด้อนี่นะเด้อ
เฮ็ดที่ยังไง
พาลูกบานเห็ดพี่น้องนะคะ
แม่เก็บไปแม่เก็บไปอย่าของขึ้นแม่อย่าของเนี่ย
ตัดโฟมพี่น้อง
เก็บนี่ โมเมนต์ต้องให้ยังว่าอันนี้บัง
พระอาจารย์นะคะเจ้าวัดวัดนะคะ เตรียมเองเลยพี่น้องค่ะ นะคะ บริเวณวัดโดยรอบค่ะพี่น้องนะคะ จากที่เดิมนะคะเป็นสำนักสงฆ์นะคะ แล้วก็ชาวบ้านค่ะได้ร่วมนะคะบุญนะคะซื้อนะคะที่เพิ่มนะคะ บริเวณตรงไม้นี่แหละนะคะเพื่อสร้างศาลาการเปรียญวัดนี่ละจ้ะนะคะ ตอนนี้ได้เป็นชื่อ ได้เป็นวัดแล้วนะคะ สาธุบุญนะคะ
เอา ขันอันเอาดอกไม้มาก่อน อันยังก็ เนี่ยไปได้แล้วค่อยใส่ถุงไว้นะนะนะ เอาใส่อันเห็ดรอยเป็ดให้อาจารย์นะ
หลายร้อยแล้วเมื่อวานนี้ก็เลย
ก็ให้เห็ด
เอานี่เมื่อแรงคำนี่เสียงดนตรีขึ้นลึบลึบลึบมันหมอลำซิ่งแล้วว่า ไว้ไปเบิ่งหมอลำซิ่งก่อนนะว่าฮดคำมาเนี่ยคำมาฮดบ่มีซ้ำหัว เห็นที่นี่
เอามาให้เราจะ